ละหมาดมีความเป็นระเบียบแบบแผนมากที่สุด ในการได้ใกล้ชิดกับผู้เป็นเจ้า จงพยายามตามเก็บละหมาดต่างๆในแต่ละวัน ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่เพียงแต่ละหมาดฟัดดู5เวลาเท่านั้น แต่ยังไม่ทิ้งละหมาดส่งเสริมนวาฟิลอื่นๆอีกด้วย เช่นละหมาดสุนัตรอวาติบที่ประกอบอยู่กับละหมาดฟัดดูรวมแล้ววันละ12 รอกะอัตละหมาดกิยามละหมาดในช่วงสุดท้ายของคืน ก่อนจะเข้าเวลาละหมาดซุบฮีอย่างน้อยก็สัก2 รอกะอัตสั้นๆ แต่ได้ทำประจำทุกคืน ละหมาด2แบบนี้ถือว่ามีคุณค่ามหาศาล รองจากละหมาดฟัดดู5เวลา แต่เมื่อพิจารณาในแง่ของการไม่ถูกกำหนดให้ต้องทำ เป็นการส่งเสริมสำหรับผู้แสวงหาความใกล้ชิดกับอัลเลาะห์ในแง่มุมนี้มันคือความพิเศษ มันคือคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นบ่าวที่พระองค์รัก และที่จะลืมไม่ได้ก็คือ ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะลงไปสุญูดอย่างที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสำนึกในความเป็นบ่าว และได้ขอดุอาตรงนี้อย่างจริงจัง ตรงสุญูดนี่เองที่เป็นตำแหน่งที่เต็มไปด้วยคุณค่ามหาศาล เหมือนที่ท่านนบีบอกว่า มันคือชั่วขณะที่บ่าวใกล้ชิดที่สุดกับผู้เป็นเจ้า ดังนั้นให้เขาขอดุอาให้มากๆเถิด หรือในรายงานอื่นท่านนบีบอกว่า ขณะที่สุญูดนั้นพวกท่านจงทุ่มเทพยายามในการดุอา เพราะดุอาจะถูกตอบรับ สัญญาณของชีวิตที่ดีงาม คือชีวิตมีความสุขกับการได้เก็บละหมาดต่างๆ ทั้งฟัดดูและสุนัตได้สุญูดเยอะๆและดุอามากๆ เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละหวังว่าเราจะนำข้อคิดข้อเตือนใจเหล่านี้ มาใช้ในการดำเนินชีวิต ขอให้เราได้เป็นบ่าวคนหนึ่งที่ได้เป็นบ่าวที่พระองค์ทรงรักด้วยเถิด อามีน